สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ วันนี้ช้างกระนะครับผมเซตนี้ผมจะมาเซลล์นะฮะ เซตนี้ผมจะมาเซลล์เพราะที่บ้านปลูกไว้เยอะแล้วนะครับผม ขายออกไปเอาทุนครับผมรักษาน้องหมาโดนฟันช่วงนี้นะฮะ เซตนี้นะครับผมติดขอน2กอแล้วก็มีอีก3ต้นนะครับผม จาก 2,200 ผมลดเหลือแค่ 1,750 บาทรวมส่งนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางเพียง 1,750 บาทรวมส่ง ช้างกระกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมงานติดขอนนะครับผมงานติดขอนไม้มาแบบนี้เลย ติดขอนแบบนี้จะค่อนข้างจะหายากนะครับผมเป็นกอเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยครับผมอันนี้ขอนแรกของเราไม้สดชื่นแล้วนะครับผม ส่วนมากฤดูนี้ไม้ก็จะแรงนิดนึงนะครับผมเพราะเป็นไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมอันนี้เป็นกล้วยไม้ป่าแท้จากอีสานใต้นะครับผม น้อยที่จะเจอได้แบบนี้ครับผมส่วนมากดอกจะสีเข้มสวยนะฮะแล้วก็ทนแดดนะครับผมอันนี้กอที่1นะครับผมติดขอนไม้มารากเดินนะครับผมแบบนี้เรียบร้อยเอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยนะครับผมหรือเอาไปแขวนได้เลย อันนี้กอที่2นะครับผมไม้กำลัง ฟื้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มันเป็นช่วงหน้าแล้งครับผมอันนี้กอที่2นะครับผมก็รากเดินติดนะครับผมแบบนี้ขอนไม้มาหมดเลยนะครับผม มีประมาณ4ต้นขอนที่2นะครับผม แล้วก็มีอีก3ต้นนะครับผม3ต้นเล็ก1ต้นนะครับผม2ต้น3ต้นนะครับผมเอาไปมัดติดขอนรวมกันเลยได้นะครับผม เซตนี้เพียง 1,750 บาทรวมส่ง 1,750 บาทรวมส่งลดราคาครับผม หาเงินเอาไปเลี้ยงหมาค่ะช่วงนี้หมาโดนฟันแล้วทำแผลเย็บไปเยอะนะฮะ ล้างแผลพาไปล้างแผลทุกวันเลยน้องยังไม่ค่อยกินอาหารเลยนะครับผม ใครสนใจเซตนี้นะครับผม ช้างกระนะครับผมเพียง 1,750 บาทรวมส่งนะได้ไม้ติดขอนแบบนี้ไปเลยนะครับผมทักแชท add ไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 ช้างกระกล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอบคุณทุกท่านที่ inbox มานะครับผมทักถามอาการน้องนะครับผมน้องหมาที่โดนฟันนะขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับผมวันนี้น้องเริ่มกินข้าวได้เยอะแล้วนะครับผมเริ่มกินแต่ผมยังไม่ถอดลำโพงออกเพราะว่าเขาตะกุยแผลเขานะครับผมเซตนี้ช้างกระนะครับผมเพียง 1,750 บาทรวมส่งนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ